9 สมุนไพรช่วยลดน้ำตาลในเลือด วันนี้จะมาพูดถึงสมุนไพรผักผลไม้พื้นบ้านนะครับ อันนี้จะเน้นไปทางผักมากกว่า รับประทานผักอะไรที่เป็นตัวช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดได้บ้าง แล้วก็การที่เรารับประทานพวกผักผลไม้เพื่อช่วยในการลดน้ำตาลเนี่ย ก็ยังดีกว่าไปรับประทานยารับประทานสาร ต่างๆนะครับ ทำให้อาจจะไปทำลายตับได้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดถึง9ผักผลไม้หรือ9ผักพื้นเมืองหรือ9สมุนไพรช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นั่นเองครับ หากเราต้องการที่จะลดน้ำตาลหรือควบคุมน้ำตาลในเลือดโดยไม่ใช้ยา เราก็อาจจะต้องมองหาผักผลไม้หรือสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นตัวช่วยในการที่จะลดน้ำตาลในเลือดดูนะครับ แล้วก็เราก็มีผัก ที่เป็นผักพื้นบ้านธรรมดาเนี่ยแหละที่จะช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดที่มีอยู่หลายชนิดเลยทีเดียวถ้าเรารับประทานบ่อยๆ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วจะมี9ผักอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ลองไปฟังกันดูดีกว่าครับ ข้อแรกเลยหลายคนคงจะรู้จักดีกับใบย่านางนะครับ 1 ใบย่านาง ใบย่านางก็เป็น ผักที่มีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำอยู่มากนะครับ และยังมีโพลีแซคคาไรด์ที่ช่วยในการยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลเข้ากระแสเลือดด้วยจึงมีผลดีต่อการลดน้ำตาลในเลือดได้นั่นเองครับ อีกทั้งยังมีการทดลองในสัตว์ทดลองหนูอย่างเช่นหนูนะครับ ก็พบว่าสารสกัดจากใบย่านางเนี่ยมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการหลั่งอินซูลินในหนูทดลอง แล้วก็สามารถที่จะลดน้ำตาลในเลือดของหนูที่เป็นเบาหวานได้ด้วย ฟังแล้วก็น่าสนใจทีเดียวเชียวละครับสำหรับสมุนไพรที่ชื่อใบย่านาง ส่วนการรับประทานใบย่านางก็สามารถที่จะรับประทานใบย่านางในอาหารชนิดต่างๆได้นะครับที่หรือจะนำมาทำใบย่านางดื่มก็น้ำใบย่านางแบบนี้ดื่มก็แล้วแต่สะดวกเลย โดยนำใบย่านางเนี่ย 10-20 ใบมาคั้นกับน้ำประมาณ 1-3 แก้ว จากนั้นก็นำน้ำคั้นจากใบย่านางไปต้มหรือกรองเอากากออกแบบนี้ครับ ก็สามารถที่จะรับประทานใบย่านางได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ ก็ถือว่าเป็นผักประเภทหนึ่งนะที่ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดได้นั่นเองครับ 2. ใบหม่อน ใบหม่อนหรือที่เรียกว่าเท่ๆนะครับ เรียกมัลเบอรี่ มีสารสำคัญในการออกฤทธิ์ในการช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ และก็สารโพลีแซคคาไรด์ด้วยที่ช่วยในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว จึงช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นั่นเอง ซึ่งสารชนิดนี้จะออกมาได้ดีเมื่อนำไปชงแบบชานั่นเองครับ โดยวิธีการนะครับเราก็เก็บยอดใบหม่อนเนี่ยประมาณ 3-4 แล้วหั่นเป็นแว่นๆนำไปลวกน้ำร้อน 20-30 วิแล้วล้างน้ำสะอาดอีกครั้งครับจากนั้นนำใบหม่อนไปผึ่งให้พอหมาด ก่อนนำมาคั่วด้วยไฟอ่อนๆจนกว่าใบจะแห้ง และหากจะดื่มชาใบหม่อนก็นำใบหม่อนที่แห้งเนี่ยที่ทำไว้ประมาณ 80 กรัมหรือประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับใส่ในแก้วแล้วเติมน้ำร้อนเติมเต็มแก้วแบบนี้แก้วก็คือเป็นลักษณะของแก้วกาแฟแบบร้อนนะครับรอจนอุ่นแล้วจึงดื่มตามปกตินั่นเองครับอันนี้เป็นลักษณะของชาใบหม่อนหรือใบหม่อนนั่นเองเมื่อเรามารับประทานแล้วจะมีส่วนช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดได้นั่นเองครับ 3. ใบเตยหอม หลายคนคงจะรู้จักกันดีนะครับกับใบเตย ก็ใบเตยก็ถือว่าบางที่เนี่ยเขาก็ต้มน้ำต้มใบเตยอร่อยอร่อยให้รับประทานเลยทีเดียวเชียวละครับ แล้วใบเตยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยในการที่จะลดน้ำตาลในเลือดได้นะ ซึ่งมีตามตำรับยาไทยเนี่ยรากเตยหอม เตยหอมนี่ไม่ใช่ใบเตยธรรมดานะครับเป็นใบเตยหอมนะครับถูกนำไปใช้ทำตำรับยาในการลดน้ำหนักในเลือดมานานแล้วโดยใช้รากเตยหอม 1-2 รากต่อวันต้มกับน้ำประมาณ 1-2 ลิตรแล้วก็ดื่มแต่ก็ไม่แนะนำให้ดื่มต่างน้ำนะทั้งนี้ควรใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบันและควรหมั่นเช็คระดับน้ำตาลในเลือดเป็นประจำว่าได้ผลหรือไม่นั่นเองครับที่สำคัญก็ต้องหมั่นเช็คร่างกายตัวเองอยู่เสมอเพราะรากเตยหอมอาจไปเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือดจนทำให้ผู้ป่วยมีอาการหน้ามืดและภาวะน้ำตาลตกเลือดก็ได้นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณจะรับประทานแล้วคุณก็ต้องทำการทดสอบตัวเองว่าหลังจากที่รับประทานเป็นประจำต่อเนื่องในปริมาณเท่าไหร่เนี่ยเหมือนกับการทดลองนะครับก็ดูว่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยควบคุมลงไปได้เท่าไหร่คือดูปริมาณที่เรารับประทานแล้วก็อาหารที่เรารับประทานที่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลด้วยจะได้รู้ว่ารับไปเท่าไหร่แล้วก็ ดื่ม ใบเตยหอมเท่าไหร่แบบนี้นะครับก็จะสามารถทำให้รู้ได้ว่าสมุนไพรผักเราเนี่ยช่วยในการ ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้แค่ไหนอย่างไรมีประสิทธิผลและประสิทธิภาพหรือไม่แบบนี้นะครับ 4. กระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบเขียวใครๆก็อาจจะรู้จักกันนะครับก็ถือว่าเป็นผักที่เอามาจุ่มกับน้ำพริกนะครับเขาเอาไปนึ่งแล้วก็มารับประทานกัน ข้างในมันก็จะมียางเหนียวๆนิดหน่อยนะครับกระเจี๊ยบเขียวก็นิยมนำมารับประทานคู่กับน้ำพริกแล้วก็ถือว่าเป็นผักที่มีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวไฟเบอร์ที่อยู่ในกระเจี๊ยบเขียวนี่แหละครับที่จะเป็นตัวช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยทำให้กระเจี๊ยบเขียวเป็นผักลดน้ำตาลในเลือดอีกทางเลือกหนึ่งเลยแล้วก็หารับประทานไม่ยากนะครับแค่นำกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมาหั่นซอยผสมน้ำเล็กน้อยแล้วคน ให้เหนียวไว้รับประทานแบบนี้ซึ่งการรับประทานกระเจี๊ยบเขียวที่ไม่ผ่านความร้อนก็จะได้รับประโยชน์จากไฟเบอร์ในกระเจี๊ยบเขียวอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแต่ถ้ากินสดไม่ได้ก็แค่นำมาลวกพอสุกแล้วกินกับแกล้มกับอาหารแบบนี้ก็ทั้งอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ในการช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เช่นเดียวกันเลยทีเดียวเชียวละครับ คราวนี้เรามาดูผักอย่างที่5กันบ้าง ผักอย่างที่5จะเป็นผักอะไรนะ มะเขือพวงนั่นเองครับ มะเขือพวงหลายคนก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ ที่อยู่ในพวกแกงทั้งหลายนะครับ แกงเขียวหวาน แกงพะแนงนะครับ ซึ่งก็พบว่าน้ำสมุนไพรที่มาจากมะเขือพวง ซึ่งมาจากผลมะเขือพวงเนี่ยมีคุณสมบัติในการลดระดับอนุมูลอิสระซูเปอร์ออกไซด์หรืออนุมูลอิสระไนตริกออกไซด์ในเลือด ที่สัตว์ทดลองที่เป็นเบาหวานนั่นเองครับ แล้วก็พบว่าระดับน้ำตาลในเลือดของหนูที่เป็นเบาหวานนั้นลดลงนะ แต่ในคนก็ยังไม่มีงานวิจัยที่ชัดเจนในเรื่องนี้มากนัก แต่มีการทดลองในสัตว์ทดลองแล้วนะครับ แต่ทว่ามะเขือพวงก็เป็นผักพื้นบ้านที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างเลยทีเดียวเชียวละครับ ส่วนวิธีการรับประทานมะเขือพวงในการลดน้ำหนัก หรือว่า ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ไม่ใช่ลดน้ำหนักก็คือลดน้ำตาลในเลือด ให้นำผลมะเขือพวงตากแห้งประมาณ10ผล มาต้มกับน้ำสะอาด1แก้ว แล้วดื่มเป็นชามะเขือพวงนั่นเอง ก็จะมีส่วนช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นั่นเองครับ 6. กระเพรา หลายคนก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ เพราะชอบสั่งหมูกระเพราไก่กระเพรากระเพราหมูกรอบนะครับ เป็นอาหารสุดยอดฮิตของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับ และกระเพราก็ถือเป็นผักที่มีให้กลิ่นหอมที่เราคุ้นเคยดีเพราะเรานำใบมาใช้ โดยกระเพรามีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจากการทดลองก็พบว่านะครับ สารในกระเพราเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดในระดับที่สูงเล็กน้อยจนถึงระดับปานกลางได้ และสามารถนำใบกระเพราตากแห้งนะครับ ประมาณ 2-5 กรัม มาต้มกับน้ำสะอาด 1 แก้วกาแฟ แล้วก็ดื่มเป็นประจำในทุกวันได้เลยทีเดียวเชียวละครับ ก็ถือว่าเป็นผักที่หาง่ายทีเดียวนะครับ ใบกะเพรา เพราะประเทศไทยนิยมรับประทานพวกกะเพราทั้งหลายแหล่นะครับ กะเพราหมูสับ กะเพราหมูชิ้น กะเพราหมูกรอบ กะเพราไก่ กะเพราปลา กะเพราทะเลต่างๆ แต่คราวนี้เรานำกระเพรามาในรูปของ เอาไปตากแห้ง 2-5 กรัม แล้วต้มน้ำสะอาด 1 แก้ว ดื่มเป็นประจำก็ถือว่าเป็นผักที่ช่วยในการ ลด น้ำตาลในเลือดได้นั่นเองครับ 7. ตำลึง หลายคนก็จะรู้กันดีนะครับ ตำลึงก็เป็นผักริมรั้วที่ช่วยลดน้ำตาลได้ โดยในตำลึงไม่เพียงมีแต่วิตามิน A นะ และก็แคลเซียมที่สูงนะ แต่ยังมีสารเพคติน ซึ่งช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดเด็กด้วย นอกจากนี้แล้วใบตำลึงก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการรับประทาน ตำลึงเพื่อลดน้ำตาลในเลือด ก็ให้ใช้เถาแก่ของตำลึงประมาณ 1 กรัมมือครับ หรือครึ่งถ้วยตวงล้างให้สะอาดแล้วต้มกับน้ำประมาณ 200 ซีซี หรือจะคั้นน้ำจากผลตำลึง มาดื่มวันละ 2-2 ครั้งเช้าเย็นก็เป็นไปได้นะครับ ก็ดีทีเดียว คราวนี้มาถึงข้อ8ครับ ใบชะพู ใบชะพูหลายคนก็คงจะรู้จักกันนะครับ โดยเอาไปทำกินเมี่ยงคำนะครับ หรือก็เห็นในอีก เห็นเมนูในอาหารเวียดนามก็มีอยู่บ้างนะ หรือในห่อหมกแบบนี้ก็จะเจอใบชะพลูได้เหมือนกัน ซึ่งโดยปกติใบชะพลูจะถือว่าเป็นผักที่ช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดอีกชนิดหนึ่งนะ ที่มีฤทธิ์ในการชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็ช่วยกระตุ้นการนำน้ำตาลในร่างกายไปใช้อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้การรับประทานใบชะพลูนะเพื่อลดน้ำตาลในเลือดตำรับแพทย์แผนโบราณก็แนะนำให้ใช้ใบชะพลูทั้งต้นเลยนะถอนทั้งราก นำมาจำนวน7ต้นมาล้างให้สะอาดจากนั้นก็ต้มกับน้ำเดือดสักพักแล้วกรองน้ำมาดื่ม เป็นชาชะพลูลดน้ำตาลในเลือดนะครับแต่ทว่าก็ควรจะวัดระดับน้ำตาลในเลือดทั้งก่อนและหลังการดื่มทุกครั้งนะเพราะจะได้ทราบว่าชะพลูมีฤทธิ์ในการลดน้ำตาลในเลือดได้เร็วมากจึงต้องป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำด้วยนะแล้วสำหรับคนที่กินยาลดน้ำตาลในเลือดอยู่ก่อนแล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยทีเดียวเชียวละครับ 9. มะระขี้นก หวานเป็นลมขมเป็นยาหลายคนก็คงจะรู้นะครับแล้วก็เคยรับประทานไม่ว่าจะเป็นมะระอันไหนก็ขมอยู่ทีเดียวคำกล่าวนี้เขาว่ากันว่าจริงนะหวานเป็นลมขมเป็นยามะระขี้นกก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผักที่ขมนะครับแต่สรรพคุณก็ต้องชมว่าเด็ดแสนเด็ดโดยเฉพาะในเรื่องการลดน้ำตาลในเลือดเพราะในผลมะระขี้นกนั้นมีสารเซราตินนะครับซึ่งมีสรรพคุณช่วยเพิ่มการหลั่ง อินซูลินจากตับอ่อนลดการสร้างน้ำตาลจากตับกระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาลและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทนทานต่อกลูโคสนั่นเองนะครับทำให้ร่างกายของเราไม่ไวต่อกลูโคสนอกจากนี้แล้วสารที่พบในผลมะระขี้นกก็ยังมีผลในการยับยั้งการหลั่งของกลูโคสในลำไส้เล็กอีกด้วยนั่นเองโอ้โหฟังแล้วอึ้งเลยทีเดียวแล้วก็ยับยั้งเอนไซม์กลูโคซิเดตสาเหตุของโรคเบาหวานนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วมะระขี้นกก็ถือเป็นผักอีกประเภทหนึ่งเลยนะที่เราสามารถที่จะนำมารับประทานเพื่อช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ส่วนจะรับประทานด้วยวิธีการใดนะครับหลายคนก็เอามะระขี้นกมาจิ้มน้ำพริกหรืออาจจะกินเป็นผักเคียงกับข้าวชนิดอื่นๆหรือจะหั่นเนื้อมะระขี้นกเป็นแว่นๆแล้วนำไปตากแดดนำมาชงเป็นน้ำดื่มก็ได้แต่ทว่าการรับประทานมะระขี้นกมีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับในหญิงตั้งครรภ์และผู้ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเพราะมะระขี้นกมีฤทธิ์เย็นและมีสรรพคุณลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยดังนั้นก็อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปในคนบางกลุ่มและอาจจะเป็นอันตรายได้นั่นเองครับ แล้วก็มีข้อแนะนำอีกก็คือว่าไม่ควรรับประทานมะระขี้นกติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะเพราะอาจจะทำให้เสียสมดุลในร่างกายและก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการรับประทานผลสุกของมะระขี้นกเพราะในผลสุกของมะระขี้นกจะมีสารไซยาไนด์นะครับรวมทั้งสารซาโบนีนนะครับที่อาจส่งผลต่อระบบประสาททำให้อาเจียนท้องร่วงหรือหมดสติได้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเลือกรับประทานให้เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ9ผักที่ช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดถ้าใครมีภาวะของน้ำตาลในเลือดมากแล้วหรือว่าไปตรวจสุขภาพเนี่ยกลับมาแล้วเลือดเราเกินค่ามาตรฐานนะน้ำตาลเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องหาผักเหล่านี้มารับประทานหรือรับประทานผักแบบนี้ในรูปของชาก็จะช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเลยทีเดียวเชียวละครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ9ผักลดน้ำตาลในเลือด หรือ9สมุนไพรลดน้ำตาลในเลือดนะครับถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วเนี่ยเราลองไปรับประทานแล้ววัดระดับน้ำตาลได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับจะได้รู้ว่าผักอะไรให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงนะครับจะได้แนะนำเพื่อนๆคนอื่นที่มาฟังแล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนท่านอื่นด้วยนะครับก็ถ้าได้ข้อมูลอะไรที่น่าสนใจในการรับประทานแล้ววัดค่าน้ำตาลแล้วเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังผ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ9สมุนไพรลดน้ำตาลในเลือด